ลูกกี้ครับ
เรียนอ่ะ
สบายไหมลูก
สบาย
สบายไหมครับ หนุ่มน้อยหน้ามน คนอำนาจเจริญเหรอ นอนเป ไฟดับเลยออกมานอนใต้ต้นไม้ใช่ไหมลูก ใต้ต้นอะไรครับ
จะต้นจะตก
ใต้ต้นตะขบ ใต้ต้นตะขบ อากาศเย็นสบาย บรรยากาศดีมากเลย ช่วงนี้กำลังหว่านข้าวนะคะ นอนอยู่ใต้ต้นตะขบ เพราะอยู่ในบ้านนอนไม่ได้ ไฟดับ
จับมันน่ะ
จับมัน ก็จะมี กอไผ่ ใต้ต้นตะขบ บรรยากาศทุ่งนา ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะจ๊ะ
ข้างๆเป็นอะไรนะลูกฟาร์มอะไร
ฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่ใช่ไหมครับ ทำไมเราถึงเข้าไปนอนในบ้านไม่ได้ เพราะว่าอะไรลูก
มัน
ไฟอะไร
ใบดับ
ไฟดับร้อนใช่ไหม
ใต้
ก็เลยต้องมานอนใต้ต้นอะไร
ใต้ต้นตะกบ
ต้นตะขบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแดนจะมาจำไปให้
อ๋อ เดี๋ยวช่างมาทำไฟให้ใช่ไหมลูก แล้วข้างๆเป็นอะไรน่ะ ทุ่งอะไร
ใช่
ทุ่งนาใคร
คือนาบิกี้
<laughs> ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่
ร้อนไหมลูก แดดร้อนไหม
ไม่รอดับ
แดดไม่ร้อนใช่ไหมครับ
เราเอาพระอาทิตย์
ไหน อืม พระอาทิตย์ด้วยเหรอลูก อากาศเย็นสบายไหม
แม่ปล่อยมัน
อากาศเย็นสบายไหมลูก
แม่ปล่อยปล่อย
ไม่ยอมนอนสักที
นานนอนเล่นดูว่ามันไฟมันดับดูป้าไฟมันไม่เรียนอ่ะ